สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ วันนี้พบกันกับนัดเช่นเคยนะครับ นัดนำรถกระบะ สี่ ประตูนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มารีวิวกันเลยนะครับ วันนี้เป็นรถคันนี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ MG Extender นะครับ รุ่น สองจุดศูนย์ Grand X นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ คันนี้รถโคตรใหม่นะครับ คันนี้ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ไมล์แท้นะครับ คันนี้ เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอเลยนะครับ รับประกันศูนย์นะครับของคันนี้นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ คุ้มยังไงนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึงนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ ขายกันถูกๆเลยนะครับ เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึงนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับของคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อรถกับนัดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ ทางบริษัทเรามีใบรับประกันนะครับ การตรวจสภาพนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับ ออปชั่นของเจ้า MG Extender คันนี้นะครับ รุ่น สองจุดศูนย์ Grand X นะครับ ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่นะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ระบบระบบไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสำหรับ เอ็ม จี คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับที่ได้มานะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง สอง ห้า ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ระบบดิสเบรก สี่ล้อนะครับ เบรก เอ บี เอส เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าเลยนะครับ รุ่นนี้ ด้านล่างนะครับก็จะมีบันไดนะครับ ซ้ายขวานะครับ จากโรงงานเลยนะครับ มือเปิดทั้งสี่ด้านนะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ มาพร้อมเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ถึงจะไม่ใช่รถตลาดนะครับ แต่ออปชั่นมาเต็มนะครับ ราคาโคตรถูกครับคันนี้ เนี่ยนะครับ ยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ใช้งานมาแค่ เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ นี่เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ มีแม็กไลเนอร์ มีอะไรมาพร้อมนะครับคันนี้ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ เอ็ม จี คันนี้นะครับ พวงมาลัยที่ได้มานะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ Cruise Control นะครับ นี้เลยนะครับ ระบบ Airbag คู่หน้านะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ แถมมีรับประกันศูนย์ เอ็ม จี ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ คันนี้ภายในนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับสำหรับ เอ็ม จี คันนี้นะครับ โคตรใหม่ครับลูกค้า ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ รุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมนะครับ ปุ่มสตาร์ท and ปุ่มสตาร์ทเลยนะครับคันนี้ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องเล่นที่ได้มานะครับ เป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ระบบแผนที่นำทางนะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ระบบ iSmart นะครับ คันนี้มาพร้อมกล้องหลังเลยนะครับ ถึงจะไม่ใช่แบรนด์ตลาดนะครับ แต่ออปชั่นมาเต็มนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีโหมดนะครับ Eco Mode นะครับ แบบประหยัดน้ำมันนะครับ Power Mode นะครับ แบบขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ ฝั่งขวามือก็จะมีนะครับ โหมดกันลื่นไถลนะครับ ควบคุมการทรงตัวนะครับ แล้วก็โหมดนะครับ ลงทางลาดชันนะครับสำหรับ เอ็ม จี คันนี้นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าสองใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันนะครับ ไปดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ มีแอร์นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบนะครับ ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ภายในกว้างนะครับ คันนี้โคตรสวยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ โคตรใหม่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถ เอ็ม จี คันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้นัดลาไปก่อน สวัสดีครับ